สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ หนึ่งพัน ปันสุขนะคะ รายการที่ส้มตั้งใจทำรายการนี้ขึ้นมา เพราะว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือหรือการแบ่งปัน แบ่งเบาภาระให้สำหรับผู้ที่เดือดร้อนที่ต้องการกำลังใจ เช่นผู้ใช้แรงงาน หรือกลุ่มหาเช้ากินค่ำในสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่แบบนี้ มีหลายๆคนตกงาน บางคนต้องหางานเพิ่ม เพราะว่าในช่วงนี้หลายๆคนบอกว่าอาชีพเดียวไม่พอเลี้ยงครอบครัวส้มคิดว่า หนึ่งพัน ของส้มสามารถปันสุขให้เขาได้หลายๆคนไม่มากก็น้อย และวันนี้ส้มจะปันสุขให้กับใครไปทำความรู้จักกับเขาค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้พี่เอ่อเขาเรียกอะไรแบบนี้
ลาลามูฟครับผม
ลาลามูฟลาลามูฟก็คือเอ่อขับ มอเตอร์ไซค์ส่งไม่ว่าเขาจะสั่งอะไรอาหารใช่ไหมคะพี่ส่วนมาก
ครับผม ครับผมก็ทั่วไปครับผม
เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าไรเดอร์อ๋อพี่ชื่ออะไรนะคะ
จะ อืมผู้ชงครับผม
ชื่อเล่นชื่อ
พี่โน่ครับ
พี่โน่
ครับผม
พี่โน่พี่โน่อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
เอ่อสี่สิบกว่าครับสี่สิบเก้าครับ
สี่สิบสี่สิบเก้าจะห้าสิบแล้วทำมากี่ปีแล้วคะพี่
ก็เข้าปีที่สี่แล้วครับผม
วันหนึ่งต้องตื่นกี่โมงกลับกี่โมงพี่
ก็ออกเช้าหน่อยออก เจ็ดโมงเช้าเจ็ดถึงแปดโมงเช้าก็ก็เย็นเย็นเย็นทุ่มหนึ่ง
โอ้โห วันนึงทำงานกี่ชั่วโมงอ่ะแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดพี่ทำงานอย่างน้อยสิบชั่วโมงวันหนึ่งหักแล้วเหลือประมาณเท่าไหร่
ก็อยู่ประมาณห้าร้อยครับพี่
เหลือประมาณห้าร้อย
หักน้ำมันหักค่าตัวค่ากินเนี่ยประมาณนี้ครับ
ค่าข้าวค่าน้ำมันเหลือห้าร้อย
ครับ
พี่ต้องวิ่งประมาณกี่รอบพี่
ก็อยู่ที่ระยะลูกของผมผมพวกอยู่ที่ระยะทางลูกค้าสั่งครับผม ตัวไกลหน่อยก็ ก็สองสามตัวแต่ตัวใกล้ๆก็ซอยตัวเล็กตัวน้อยสี่ห้าหกสิบอะไรเงี้ย
วันหนึ่งประมาณกี่กิโลพี่
หนูวิ่งก็
เคยเคยจับไหมคะ
ก็เป็นร้อยครับผมเป็นร้อยร้อยโลอะ
พี่ขับเป็นร้อยกิโลเหรอ
ครับผม
โหนี่พอๆเหมือนแท็กซี่เลยอะ
ร้อยโล ครับ
วิ่งร้อยกิโลหักแล้วเหลือวันละห้าร้อยที่ที่บ้านอยู่กันกี่คนคะ
ผมเจ็ดคนครับผม
เจ็ดคนมีใครบ้างคะพี่
ก็มีแม่ยายแล้วก็แฟนแล้วก็ลูกอีกสามคนแล้วก็ยายคนหนึ่ง
รวมทั้งหมดเจ็ดชีวิต
ครับผม
พี่ต้องรับผิดชอบขับไรเดอร์แฟนล่ะคะแฟนทำอะไร
แฟนทำเซเว่นอยู่ครับ
แฟนทำงานเซเว่นลูกยังเรียนอยู่
ครับ ยังเรียนอยู่ครับผม
ยังเรียนอยู่คนโตนี่
โตอยู่มหาลัยครับผม
มหาลัยพี่มหาลัยนี่เดือนเท่าไหร่อ่ะ
ก็
ต้องต้องให้ค่าขนมวันเท่าไหร่พี่นะมหาลัย
อ๋ออันนี้เขาเป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์
ครับผม
อาทิตย์เท่าไหร่คะ
อาทิตย์ก็ อ๋อให้เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
อาทิตย์ละเจ็ดร้อยเฉลี่ยแล้ววันละร้อยเองไม่ได้เยอะเนาะ
ไม่เยอะ
มหาลัย
แต่เขาก็ใช้ของเขาด้วยมีทำงานเสริมอะไรเขาด้วยอย่างเงี้ย
เขาหางานรายได้พิเศษด้วย
ครับ
แล้วแล้วคนเล็กล่ะคะ
คนเล็กสุดนี่เขาเพิ่งเข้าอนุบาลอยู่อนุบาลครับผม
เพิ่งอนุบาล
อนุบาลสอง
โอ้โหชีวิตยังอีกยาวไกลเลยพี่พี่ต้องขับรถอีกอีกหลายปีเลยอ่ะ
ครับผม
ใช่ไหมอ่ะเนี่ยอนุบาลนี่ค่าเล่าเรียนยังไงคะพี่
ก็ตอนนี้ก็เรียนอยู่โรงเรียนวัดอยู่วัดก็ไม่ใช้จะอะไรมาก
ค่าใช้จ่ายไม่ได้เยอะ
ไม่เยอะมาก
ค่าเช่าบ้านล่ะคะพี่
พยาบาลห้าพัน
ค่าเช่าบ้านห้าพันพี่เดือนเดือนหนึ่งพี่เหลือเก็บไหม
ก็ไม่เหลือแล้วครับ
ไม่เหลือ
แล้วก็ทำวันวันอย่างเงี้ยแล้ววันวันมันก็เหลือเก็บไม่ค่อยเหลือเก็บค่าจ่ายผมข้าวข้าวก็อย่างนี้ก็ข้าวแพง หลายอย่างหลายอย่างสามร้อยต้องมีต่อวัน
เพราะว่าอยู่กันหลายคนเนาะเจ็ดคนเนาะ
ครับผมต้องทำกินกันครับผมซื้อก็ไม่ไหว
แล้วถ้าเช้ามาฝนมันตกอ่ะพี่
ถ้ามาฝนตก
เอาวันหนึ่งสมมติว่าเช้ามาฝนตกช่วงเช้าพี่วิ่งไม่ได้แล้วพี่วิ่งได้ช่วงบ่ายอย่างเดียวพี่จะเหลือเท่าไหร่อย่างนี้
มันก็ต้องพาไปอะมืดอะจนว่าจะได้อะ
โอ้โห
มันจะได้ยอดเข้าบ้านนะครับผม
พี่ต้องได้เข้าบ้านอย่างน้อยคือต้องให้ได้หักแล้วคือเหลือต้องเหลือห้าร้อยบาท
ห้าร้อย
ถ้าต่ำกว่าห้าร้อยพี่อยู่ไม่ได้แล้ว
ใช่ประมาณนั้นหลายอย่างก็มีค่าให้คนไปโรงเรียนด้วยค่ากับข้าว
กับข้าวพี่เป็นคนซื้อกับข้าวเอง
ครับผมเข้าบ้าน
อืมแสดงว่าตอนเช้าออกมาวิ่งแล้วก็คือต้องซื้อกับข้าวไปหนึ่งรอบก่อนแล้วก็ออกมาวิ่งต่อแบบนี้เหรอคะ
ก็ส่วนมากก็ทิ้งตังค์ให้เขาเลยแล้วเขาจัดการซื้อข้าวกันเอง
อืม อ๋อ
แล้วก็วิ่งวันนี้ตังค์ให้เขาทิ้งไปเงี้ยเดี๋ยวมีคนแม่ยายเขาจะทำกับข้าว
ซื้อเช้ารอบเดียว
ครับผม
ประมาณวันละเท่าไหร่คะพี่
ผมว่ากับข้าวก็ให้มันทิ้งไว้ประมาณสามร้อยครับผม
สามร้อยเจ็ดคนเฉลี่ยแล้วคนห้าสิบบาทห้าสิบบาทเนี่ยเช้าและเย็นเลยเหรอพี่
ก็อยู่ประมาณนะครับผม
ประมาณนั้นสุดยอดเลยทีนี้ถ้า พูด เขาถามตรงๆนะถ้าเกิดพี่เจ็บป่วยอ่ะพี่เคยไหมแบบว่าวิ่งรถไม่ได้ต้องไปหยิบยืมเขาอะไรแบบนี้
อืมเคยอยู่นะแต่ว่าไม่ไม่อยากจะเป็นหนี้อะไรเงี้ยก็ก็เคยจะไม่สุดจริงก็ไม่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 เป็นหนี้คู่เขาละ
อืมรถยังผ่อนอยู่ไหมคะพี่
อย่างเงี้ย ตอนนี้ลดลดก็ลบส่วนแล้วครับผมตอนนี้
อ๋อรถหมดแล้วโอ
หมดแล้วหมดแล้วครับผม้
ค่อยยังชั่วหน่อยเนาะ
ก็ช่วยหน่อยเราลดไม่หมดก็แย่เหมือนกัน
แต่บ้านยังต้องเช่าเขาอยู่นะ
เช่าอยู่เช่าอยู่
รายจ่ายต่อวัน เฉลี่ยแล้วก็คือที่ชัดเจนก็คือมีค่ากับข้าวสามร้อย
สามร้อย
ค่าลูกไปโรงเรียนวันละหนึ่งร้อย
ครับผม
คนที่อยู่มหาลัยอนุบาลกับอีกสองคนนี่ ตีให้อีกร้อยก็ห้าร้อยของพี่หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
ฉะนั้นภรรยาทำงานมาได้ก็ตรงนั้นก็คือต้อง
เขาดูจ่ายเรื่องค่าบ้านค่าอะไรเนี่ยค่าน้ำค่าไฟอะไรของเขาเนี่ย
ค่าบ้าน แบ่งกันคนละครึ่งเลย
ก็ประมาณนี้คนต่างคนต่างรับผิดชอบหน้าที่กันไป
รายการส้มอ่ะส้มทำหนึ่งพันปันสุขพี่มันอาจจะเป็นเงินไม่มากนะแต่ว่าที่ทำอยากจะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระ ไม่มากก็น้อยพี่คิดว่า หนึ่งพัน ของส้มปันสุขให้พี่จะปันสุขอะไรได้บ้างคะ
ก็ไป ให้คนในบ้านแล้วก็ให้ลูกๆอะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อของมานั่งกินกัน
อืม
ประมาณนี้ก็นานๆไม่ค่อยมีก็อยากเคยไปนั่งกินหมูกระทะนะไม่เคยไม่ไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ยหลายอย่างทีเออนัดกันไว้มา
ใจพี่ตอนนี้พี่อยากปันสุขให้ลูกเลยคือพี่อยากพาลูกไปกินหมูกระทะ
เออก็ประมาณนั้นก็อยากทุกครอบครัวแต่ไม่มีตังค์อ่ะบางทีมานั่งมองกันแต่ว่าก็เห็นเขาผ่านผมขับไรเดอร์นะส่งพยายามส่งของส่งอะไรเงี้ยเห็นเขาพาครอบครัวไปเราก็อยากไปเขามั่งแต่ว่าไม่ค่อยมี เวลาไปเขาหรอกอะไรเงี้ยตัวเงินทองไม่ค่อยมี
ไม่ใช่ไม่มีเวลาพี่
เงินทองไม่มีตังค์ไม่ค่อยมีไม่ค่อยไม่ค่อยหลายๆอย่างค่อยมีค่อยค่อยไปกัน
อืม นั่นส้มขอปันสุขของส้มหนึ่งพันนี้ให้ พี่ ได้อย่างที่พี่ตั้งใจ
ครับผม
ให้พี่พาลูกไปกินหมูกระทะ
<laughs> ได้ครับผม อ๋อขอบมากครับคุณส้มขอเจริญเจริญพรนะครับขอให้รวยเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ค่ะขอบคุณครับ
เฮงๆนะครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เช่นกันนะคะ
ครับผมครับผม
สู้ๆนะคะพี่เป็นกำลังใจให้มันอาจจะเป็นเงินเล็กน้อย
ครับผมครับ ครับผม ครับ
แต่ส้มว่าส้มให้ด้วย ด้วยใจ
ครับผม
นะคะอยากจะช่วยแบ่งเบาคือเล็กๆน้อยๆก็ยังดีอย่างน้อยได้เติมความสุขได้ปันความสุขให้พี่ไปปันให้กับลูกกับครอบครัว
อ่า
พี่ได้ไปกินหมูกระทะอย่างที่พี่ตั้งใจ
<laughs> ครับผมครับผมสู้ๆครับผมครับขอบคุณครับ
สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้ส้มก็ได้ปันสุขให้กับพี่โน่ครอบครัวพี่โน่เขาบอกว่าเป็นความฝันของคนในครอบครัวเขาขับไรเดอร์ส่งของกินให้กับลูกค้าแต่เขาไม่มีโอกาสที่จะพาครอบครัวไปกินหมูกระทะ วันนี้ หนึ่งพัน ปันสุขสามารถปันความสุขให้กับครอบครัวนี้ได้แล้ว